ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอูด้งนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปอัปเดต สอง ของ animerangerx กันนะครับ โดยในอัปเดตนี้เนาะก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับโจโจ้นั่นเองนะครับผมก็ใครที่เป็นแฟนโจโจ้เนี่ยน่าจะว้าวกับอัปเดตนี้นะครับอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะว้าวกับอัปเดตนี้กันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่มันจะเลิกเล่นนะครับพอมันรู้ว่าเป็นอัปเดตโจโจ้มันก็รีบกลับมาเล่นเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มมาบ้างเนาะก็จากที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับผมเขาก็จะบอกว่าเพิ่มมาทั้งหมดเนี่ยเก้า unit นะครับผม แล้วก็ story ใหม่ มี game mode ใหม่ สอง โหมด มีเกียร์ใหม่ หก อัน ซึ่งเกียร์ตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นเนาะว่ามันคืออะไรนะครับผม แล้วก็ emote ใหม่ สอง อัน มีสัตว์ขี่ใหม่อันนึง แล้วก็ Boss Event Portal ก็เป็น Portal ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ New Lobby เนาะ นี่นะ เป็น Lobby ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์อีกทีนะ โอเค ในส่วนของ gameplay ก็จะมี Infinite Castle Game Mode นะครับ แล้วก็ Boss Atack Game Mode ในส่วนอันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเช่นกัน แล้วก็ System นะครับ ก็จะมี Emote เข้ามาเป็น Emote ที่เพิ่มมาอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้ละ Emote เหมือนตอนแรกมันมีมันมีขึ้นมาให้อยู่นะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า Emote มันอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อ นี่ไง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค ก็จะเป็น emote มาให้เฉยๆครับ ไม่มีอะไรนะ อยู่ตรงนี้นะ emote โอเค ต่อไปก็จะเป็น Evo Quest Line นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ มันจะเป็น quest ใหม่นะครับผม ก็อ่านี่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะอยู่ตรง quest ครับ แล้วก็มาตรง Special เนาะ มันก็จะมี quest แบบนี้ขึ้นมานะครับ โดย quest ตรงเนี้ย มันจะเป็น quest พิเศษของตัว อ่าพุชชี่นะครับ เป็นตัว ลับใหม่ที่เราจะต้อง ทำ quest เพื่อ Evo นะ เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะลงลึกให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ เราจะมานั่งสรุปรวมๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดนะครับผม ต่อมาในส่วนของ balance เกมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก็ที่เห็นนะครับ ก็จะมี Yen Generate Stat เนี่ยก็คือ ไอตัวที่เด้งเวลาเราเด้งเงินนะครับ ก็อัพได้ เป็น สามสิบห้า เนาะจาก สามสิบ แล้วก็ Level Milestone จาก ร้อย เป็น สองร้อย นะครับผม ก็เราก็สามารถมารับตรงนี้ได้นะอันนี้เดี๋ยวผมไปไปดู นี่นี้นะครับผม มันก็จะมาถึง สองร้อย แล้วนะ ก็โดยรวมก็จะมีพวกเพชรกับ reroll แล้วก็พวกอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่า reroll จะค่อนข้างเยอะนะ จากตรงนี้ใครที่เวลเกินก็อย่าลืมมารับกันล่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะเวลเกินกันไปไกลแล้วนะครับผม โอเค ต่อมา ตรง Quality of Life นะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็จะมีแค่ Add Stat Potential Reroll Filter นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเข้า Google Doc กันดีกว่า ว่ามันมีตัวอะไรบ้างเนาะเก้าตัว แล้วเดี๋ยวตรงอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู ตัวละครใหม่กันก่อนดีกว่า เก้า ตัวว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน doc ครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในอัปเดต doc ที่ทาง dev ส่งมาแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เก้า ตัวใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับผมพุชชี่เนาะ เป็นตัว Mythic แล้วก็ Evo ขั้นขั้นแรกเนี่ยจะเป็น Secret นะครับ แล้วก็ Evo อีกขั้นหนึ่งก็เป็น Secret เหมือนกัน โอเค ตัวพุชชี่เนี่ย Evo ได้ สองขั้นนะครับผม ก็เป็นการ Evo จาก Mythic เป็น Secret เนาะ โอเค ในส่วนของ Passive เนี่ยผมจะยังไม่ได้ลงลึกให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันอีกทีตอนที่ผมทำคลิปรีวิวตัวละครนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครก่อน อ่ะ ตัวต่อมานะครับผม อยู่ใน Infinite Castle นะครับผม ก็จะเป็นกิวทาโร่เนาะ เป็นตัว Mythic แล้วก็อาคาสะนะครับ เป็นตัว Mythic เช่นกัน ต่อมาที่ตู้ banner นะครับผมก็จะมีโจทาโร่เนาะ เป็นตัว Legend โพนาลิฟเป็นตัว Legend อืม โจโน่เป็นตัว Legend เอ้ย ตัว Mythic ขออภัยครับ เป็นตัว Mythic โจโน่ evo ได้หนึ่งขั้นนะครับ เป็นตัว Mythic เหมือนเดิม ฟูโกะเป็นตัว Mythic แล้วก็คีระเป็นตัว Mythic และสุดท้ายก็คือเดวโลนะครับผมเป็นตัว Mythic evo ได้หนึ่งขั้นด้วย แปลว่าในตู้ banner นะครับจะมีตัวทั้งหมด หก ตัวเนาะที่เข้าใหม่ก็จะมีอ่าโจทาโร่โพนาลิฟโจโน่ฟูโกะคีระแล้วก็เดวโลนะครับผมโอเค ตัวที่เข้าใหม่ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปต่อกันในเกมเนาะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างโอเคไป ต่อมาเป็น story นะครับผมมาดูกัน story ก็จะเป็นด่านใหม่ก็คือ Night Colosseum นะครับผมก็จะมีทั้งหมด สิบ chapter นะครับ แล้วก็ chapter ที่ สิบ เนี่ยจะ drop เป็นประตูด้วยอ่าประตูนี้มีไว้ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผม แล้วก็ Ranger Stage ใหม่ครับ เป็น Night Colosseum เหมือนเดิมก็มี สาม Act ครับผม ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ มีประตูมาให้ และถามว่าประตูเนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับผมอ่ะประตูเอาไปทำอะไร ก็ผมบอกเลยว่าประตูเนี่ยเหมือนกับโตเกียวกูเลยครับ ก็คืออ่ะผมเปิดให้ดู อันนี้เป็น tier หนึ่งเนาะ ประตูเราจะได้พุชชี่นั่นเองนะครับผม โดยในแต่ละ tier เนี่ย มันก็จะได้พุชชี่ต่างกันเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าแต่ละ tier เนี่ยเราได้พุชชี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตั้งแต่ tier หนึ่งสองสามเลย โอเคมาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตามนี้ครับ tier หนึ่งสองสามก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคไป ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเอ่ออะไรเอ่ย New Game Mode ใหม่ New Game Mode ใหม่มีอะไรบ้างอ่ะ มาอยู่ไม่ไกลเลยครับ อยู่ตรงล็อบบี้นี่แหละอ่ะถ้าที่ผมเห็นก่อนเลยอ่ะ ตรงนี้ก็คือโหมด Infinite Castle นะครับผม ส่วนโหมด Infinite Castle เนี่ยเล่นยังไงใช่ไหมโอเคมา เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ามันเล่นยังไงนะครับผม ผมลงไปแล้วห้า ห้าชั้นแต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลย โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับ มา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าโหมด Infinite เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเล่นไม่ยากเลยครับ คือถ้าใครที่เคยเล่น Line Ranger มานะครับ จะรู้เลยว่าไอ้โหมดนี้มันเล่นยังไงนะครับผม ก็อ่ะ เรากดโหวตไป พอเรากดโหวตเสร็จมานะครับผม มันก็จะมี อ่ะ ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะ มันจะมี path หนึ่งนะครับ path สอง path สามนะครับ ก็วิธีการเล่นโหมดนี้ครับ ไม่มีอะไรครับ ก็คือเราจะต้องกดตรงนี้สลับไปแต่ละ path นะครับผม แล้วก็ปล่อยตัวละครไปนะครับ เนี่ยเราก็มาปล่อยตัวละครตาม path ตัวนี้ มันจะเหมือนกับ Line Ranger เลยเนาะ ใครที่เคยเล่น Line Ranger นะครับผมก็จะเข้าใจว่าโหมดนี้มันเล่นยังไงนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเนี่ยเราก็มาปล่อยตัวละครวิ่งไปจนถึงตรงนู้นนะครับผม ทั้งหมดสาม path คือไม่ให้มอนเนี่ยมาตีบ้านเราได้นะครับผมมาปล่อยแค่สาม path ตรงนี้ครับซึ่งผมแนะนำว่าให้ปิด autoplay นะครับผมเวลาเล่นเนาะให้ปิด autoplay แล้วก็ แต่ละ path เนี่ยก็ปล่อยไปเลยครับอย่างละสองตัววิธีที่ผมใช้นะก็คือเนี่ยผมมาปล่อยอย่างละสองตัวในแต่ละ path นะครับผมเนี่ยผมก็กดปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยเนี่ยอย่างเงี้ยเลยครับ สมมติว่าใครจะ เอ เอฟ เค ใช่ไหมวิธีตั้งนะครับผมแค่นี้เลยครับเนี่ย ตั้งแบบปุ๊บปุ๊บ แล้วกดเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็ปล่อยสองตัวปุ๊บ ไปปล่อยสองตัวปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปก็ปล่อยสองตัวแค่นี้เลยครับแล้วเราก็แค่รอครับโหมด Infinite ที่มาใหม่ไม่มีอะไรเลยครับแค่นี้ครับ เราก็แค่รอครับ อืมเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันไปตีเรื่อยๆเลยครับแค่นี้ครับไม่มีอะไรคือเราต้องตีบอสได้ครบหกตัวนะครับตรงเนี้ยซึ่งบอสมันก็จะออกมาสุ่มครับสุ่มของแต่ละทางเนี่ยแหละครับไม่มีอะไร ส่วนวิธีเล่นก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับแค่นั้นแหละครับใครที่มีตัวแบบเก่งๆเราใส่ตัวเก่งๆมาเลยครับใส่มาให้หมดให้ครบเนี่ยหกช่องเลยครับแล้วก็ปล่อยไป ผ่านละสองก็ได้แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับแต่ผมไม่รู้ว่าชั้นบนๆเนี่ยมันจะ เก่งขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเนาะ แต่โดยรวมก็คือมีประมาณนี้ครับโอเคนะครับผมต่อมาในส่วนของโหมด Boss Atack นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงกลาง spawn เลยเนาะเดินมาตรงนี้ มาตรงตัว โกคูตรงนี้นะครับก็จะเป็น Boss Atack เนาะ ในส่วนของวิธีการเล่น Boss Atack นะครับผมก็ไม่ยากเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเล่นให้ดูเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับโอเคมาครับผมตัดกลับเข้ามาในเกมนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่า โหมดนี้มันเล่นยังไงนะครับผมซึ่งมันไม่ได้เข้าใจยากเลยครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นกัน ก็ผมจะอธิบายก่อนแล้วกันนะคือโหมดเนี้ยนะครับมันจะให้เรา ตีหรือว่าทำ damage กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้ได้มากที่สุดภายในเวลาสามนาทีนะครับผมเนี่ยเวลาตรงนี้มันจะนับลงเรื่อยๆนะครับผมเราก็ต้องทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดในเวลาสามนาทีนะครับผมใครที่มีพวกตัว damage แบบตัว ศูนย์จุดหนึ่ง หรืออะไรพวกนี้เรายัดมาเลยครับเราใส่มาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเพื่อที่จะทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดในสามนาทีนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ เล่นให้จบเลยแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นภาพ time lapse ไปโอเคมา อ่ะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและพอเราจบเราก็จะได้เจ้าตัว Red Coin ตัวนี้มานะครับผมซึ่งไอ้ Red Coin ตัวนี้เราจะเอาไปใช้กับ shop ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวผมตัดกลับไปให้ดูนะครับว่าไอ้ตัว shop ด้านหน้าเนี่ยมันมีอะไรให้แลกบ้างนะครับ โอเคตัดกลับมาอ่ะมาผมมามาดู ตรงนี้นะ store นะครับผม ก็ของที่ให้แลกในนี้นะครับก็จะมีแค่นี้นะครับสี่อย่างนะครับผมก็คือตัวกุญแจ restat สองอันแล้วก็ trade reroll แล้วก็ตัวนิ้วที่เอาไว้ทำ curse นั่นเองนะครับก็หรือว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่เราไว้ให้เราหา reroll ใหม่แต่ว่าทุกคนสังเกตดูครับว่าใช้ร้อยเหรียญนะครับผมหนึ่งร้อยต่อหนึ่งอันนะครับผมก็แปลว่าเมื่อกี้ที่ผมลงมาได้สองร้อยใช่ไหมก็ ตาละสองร้อย ตาละสอง reroll ประมาณนั้น หรือว่าถ้าใครทำ damage ได้มากกว่านี้ก็ลองดูครับ อาจจะเป็นที่ฟาร์ม reroll ของเราใหม่ก็ได้เนาะตรงนี้ โอเค ต่อไปนะครับผมก็อ่ะในตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าเป็นหก new gear นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เห็นว่ามันมีเกียร์อะไรมาใหม่เลยนะหกอันไม่รู้ว่ามันไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับผม แต่คือผมยังหาไม่เจอเนาะถ้าใครที่เจอก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันไปได้นะครับว่าไอ้หกเกียร์ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ต่อมา new emote สองอันนะครับผมก็จะมีตรงนี้หนึ่งอัน ก็คือตรงเดลต้าตรงนี้อ่านี่นะครับผมเป็นท่าเต้นนะครับผมไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนู้นนะครับผมจะเป็น emote ที่เขียนว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Aura Emote นะครับผม ซึ่งมันจะใช้ Robux ในการซื้อนะครับผม นี่อ่าสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผม ซึ่งผมไม่มีเนาะก็ถ้าใครที่ไม่มี Robux เหมือนกันเนี่ย ก็ไปที่นี่ได้เลย ดี ดี Shop รับ gift game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Vanguard Arise Crossover animerangerx พร้อมขายรหัสไก่แบบต่างๆ รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม โอเค ก็ตัดกลับมาหลังจากช่วงที่เรารับชมโฆษณากันไปแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัว New Mount นะครับผมหรือว่าเจ้าตัวสัตว์ขี่ใหม่นะครับ ก็จะเป็นแพ็คตรงนี้นะครับผมเป็น bundle ใหม่นะครับ ที่ได้เป็น เจ็ดสิบห้า Reroll แล้วก็ Exclusive มันนะครับผมก็จะเป็นตัว Nitro Board นะครับผมแล้วก็บวกอีก สามสิบห้า Key Restat นะครับผมก็อยู่ที่ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผม ใครไม่มีก็ดูโฆษณาไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปนะครับผมเป็น New Boss Portal นะครับผมก็ Portal เราพูดไปแล้วเนาะในช่วงแรกนะครับผม แล้วก็อ่ะ New Lobby นั่นเองอ่ะมา มาเดินทัวร์ ล็อบบี้กันดีกว่า ก็ล็อบบี้ใหม่เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้เสียงอะไร ทุกคนไม่ต้องตกใจนะไอเสียงเมื่อกี้คือผมตกใจบ่อยมาก คือนิดนึงนะครับ dev ไอเสียงตรงเนี้ย คือตกใจมากเลย คือถ้าเราหันหลังไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อืม ตามนั้นเลยฮะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูล็อบบี้ใหม่กัน ก็ล็อบบี้ใหม่เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนธีมเป็นเหมือนเมืองโตเกียวเนาะ ก็ดูไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยคือเขาเอาทุกอย่างมารวมกันที่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่อื่นๆเนี่ย อ่ะ อย่างแรกเลยคือผมชอบตรง upgrade zone มากที่เขาอัพมาใหม่เนาะ คือเขาเอาทุกอย่างมารวมในที่เดียวกันหมดเลยครับ คือก่อนหน้านี้ใครที่จำได้นะครับ มันก็จะอยู่คนละที่เลยใช่ไหมไอ้พวกแบบ crafting trade reroll limit break อะไรพวกนี้มันอยู่คนละโยชน์เลยครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับผมเขาก็เอามาอยู่กันที่เดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องแบบว้าไปนู่นไปนี่นะ ก็ดีครับ สะดวกดี แล้วก็อ่ะ อย่างนึงที่ลืมพูดนะผมก็นี่นะ เราจะเห็นพวกปุ่มตาม map ตรงนี้นะ เราสามารถกดแล้ววาร์ปไปได้เลยนะครับผมอ่ะอย่างเช่นผมจะไป summon นะอ่ะแล้วก็วาร์ปไปได้เลย อืม อันนี้ก็โอเคครับ ก็ดี พวกตัว shiny กับตัว index ก็อยู่ที่เดิมครับ แล้วก็ summon เนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ อืม อุ้ยมีตัวใหม่มาพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปรีวิวให้เสร็จก่อน <laughs> โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ล็อบบี้ อ่ะ ตรงนู้นเป็น leader เนาะ อ่ะ เราก็กดเข้ามา ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัว play อยู่ตรงนู้น เราก็กดไปได้เลย แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยที่ผมจะไม่พูดไม่ได้นะผม อ่ะ เรากลับมาที่ spawn ก่อน เริ่มต้น อ่ะ อันนี้คือผมบอกก่อนเลยนะ บางคนอาจจะหาไม่เจอนะ แต่ผมจะบอกเลยว่า ถ้าสุดปลายทางตรงนี้นะผม ทุกคนจะสังเกตเห็นดูดูเมาส์ผมนะ มันจะมีคนยืนอยู่นะผม อ่ะ คืออะไรไปดูกัน อ่ะ ตามมา เราก็วิ่งมาเลย วิ่งมา วิ่งมา อ่า เราจะเจอกับ Heavenly Quest นะครับผม ซึ่งตรงนี้เอาไว้ทำอะไร อ่ะ กดเข้าไปดู ไอ้ตรงเนี้ยคือมันจะเป็นการที่เราอ่ะจะมารับ quest กับตัว พุชชี่นะครับผม มันจะเป็น quest ใหม่ตรงนี้เนาะ มันจะเป็นเนี่ย quest special นะครับผม ส่วน quest แต่ละอันเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็ quest ตรงนี้นะครับจะเป็น quest ที่เราจะต้องทำเพื่อที่เราจะเอาไว้ evo เจ้าตัวพุชชี่นะครับผมที่จะมาใหม่นะ โดย quest เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่ะ quest ขั้นแรกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าให้ obtain golden wheel หรือว่าก็คือได้รับตัว golden wheel นะครับเป็น Requiem เนาะ ซึ่งน่าจะเป็นตัวละครนะครับผม แล้วก็ลายสองเนี่ยก็คือใช้ passive gravity domain สาม ครั้ง gravity domain คืออะไร น่าจะเป็นตัว passive ของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นของตัวพุชชี่นะผม เพราะว่าใน quest ที่ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอะได้รับพุชชี่นะผม อืม แล้ว quest ที่ สี่ ก็คือ Vampire Emperor ก็คือตัว ดี โอ นะครับ ไอ ดี โอ ร่าง Legend นะครับผม ให้เราเนี่ยไป Evo ขึ้นมาเป็น Mythic นะ แล้วเราก็จะผ่าน quest ตรงนี้นะครับผม อันต่อไปก็คือให้ใช้ Gravity เนี่ยกำจัดมอน หนึ่งพัน ตัว ก็คือตัวพุชชี่นั่นแหละครับ ให้ไปใช้พุชชี่เนาะกำจัด หนึ่งพัน ตัว และอันนี้ อันนี้คือผมเสร็จไปแล้วมันง่ายครับ ก็คือให้เรากำจัดบอสใน Knight Colosseum ครับ เราเล่น story ลง Ranger Stage แป๊บเดียวก็ได้นะครับ ห้าพัน ตัว ไม่ไม่ใช่ห้าพัน ตัว ห้าสิบ ตัว ห้าพัน ตัวอะไรวะ อืม ตามนี้ครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ โค้ดใหม่ตามนี้เลยครับ เรียงให้แปะขึ้นมาเลย ตามนี้ครับ อ่า โค้ดใหม่ตามนี้แล้วครับผม ซึ่งโค้ดใหม่เนี่ยได้ reroll ประมาณ ร้อยแปดสิบ อันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จำไม่ได้แล้วว่ามันได้ reroll เท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าเกือบ สองร้อย อันเลยครับ ไอโค้ดตรงนี้นะ ถ้าใครใส่เนาะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนของ stat เนี่ย ตอนนี้เราสามารถอัพตัว Yen Generation นะครับผม เพิ่มเป็นเลเวล สามสิบห้า ได้แล้วเนาะ หลังจาก patch ที่แล้วที่เขาอัพได้ถึง สามสิบ นะครับ ตอนนี้เราสามารถอัพได้ถึงเลเวล สามสิบห้า แล้วนะครับผม ก็จะได้เยนเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อ wave ครับผม ก็เป็น สามร้อยห้าสิบ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ และสุดท้ายนะครับผม ในส่วนของ Quality of Life นะครับผม ซึ่งมันเป็นระบบที่ อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันควรจะมีตั้งนานแล้วเนาะ อ่ะ ถามว่ามันคืออะไร อ่ะ เรามากันที่ Upgrade Zone ครับ แล้วก็มากันที่ Stat Potential เลยครับผม อ่า อันใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือ config ตรงนี้ นั่นก็คือการที่เราสามารถตั้ง แบบว่าตั้งให้มันโชว์ ไม่ใช่ ตั้งให้มันเตือนว่า stat ไหนที่เรา แบบว่าคือในก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมมันก็จะเตือนตั้งแต่ A ใช่ไหมเวลาเราสุ่ม ซึ่งมันน่ารำคาญมากครับผม ตอนนี้เราสามารถมาตั้งได้เองแล้วครับผมว่าเราจะให้มันเตือนที่ stat อะไร แบบสมมุติว่าเราจะหา O เนี่ยเราก็ติ๊กแค่ O กับ ส่วนไอ้ตรงลบนี้คือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็ติ๊กติ๊กไปก็ได้ครับ ก็เนี่ย ผมก็ส่วนมากคงจะติ๊กกันแค่ O แหละมั้งก็ติ๊กแค่นี้ครับแล้วผมก็กด apply ไปได้เลย แล้วถ้าสมมุติเราจะหาเราจะสุ่ม stat ใช่ไหมมันก็จะ easy แล้วครับผมโดยเนี่ยเราก็จะไม่ต้องมานั่งเลยไหมอ่าเนี่ยผมติ๊กไว้แค่ O มันก็จะไม่เตือนแจ้งเตือนมันก็จะประมาณนี้เลยครับผม ถือว่าดีครับ ดีแล้วที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าควรจะเพิ่มเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ก็โดยรวมผมอัปเดตนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มันก็จะไม่มีอะไรมากผมโดยรวมแล้วอัปเดตมันคล้ายๆกับอัปเดตโตเกียวกูลเลยครับผมส่วนที่ทำให้เพิ่มมาใหม่ก็คงจะมี Infinite กับตัว อ่า quest ของบูชี่ที่อาจจะทำให้เราอยู่ในเกมนี้นานขึ้นนะครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ว่าผมจะอัพคลิปอะไรต่อไปนะครับผม โอเค แล้วเจอกันนะผม บ๊ายบายครับ